สวัสดีครับ ผมดรสวัสดิ์เก่งชนครับ วันนี้ผมขอแนะนำหลักสูตรหนึ่ง หลักสูตรที่ผมเรียกว่าการตลาดและการขายในยุค New Normal คำถามคือทำไมต้อง New Normal ทำไมต้องมีหลักการขายและการตลาดในยุคนี้ด้วย New Normal คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนั้นทำให้เกิดพฤติกรรมใหม่ๆที่ยากที่จะคาดเดา ดังนั้นในการทำธุรกิจปัจจุบันนั้นเราจำเป็นต้องมีแนวทางที่จะรับมือกับสภาวะ New Normal ดังกล่าว New Normal นั้นเปรียบเสมือนคลื่นพายุทะเลที่รุนแรง หากเราจำเป็นต้องแล่นเรืออยู่ภายใต้คลื่นพายุทะเลที่รุนแรงนั้น เราคงไม่สามารถให้เรือเราปล่อยล่องลอยไปตามคลื่นทะเลเหล่านั้นได้ เราจำเป็นต้องมีเป้าหมายและวิธีการดำเนินธุรกิจที่ชัดเจน หลักการที่ผมจะมอบให้ในหลักสูตรนี้ประกอบด้วย สี่ หัวข้อสำคัญ หนึ่ง วิสัยทัศน์ที่ชัดเจน สอง มีความเข้าใจในพฤติกรรมและสินค้าของเรา อันที่สามมีรูปแบบดำเนินการธุรกิจ และสุดท้ายมีความคล่องตัวในการรับมือการเปลี่ยนแปลง แล้วพบกันครับ ขอบคุณมากครับ